สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการพระเครื่อง บางโนเนม สายมั่วทั่วไทยฮะรับประกันพระแท้ส่งฟรี วันนี้ 17 มกราคม เป็นวันมรณภาพของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ขอน้อมรำลึกพระคุณท่านครับ ตรงหน้าท่านเป็นเหรียญ นิยมไม้ก๊อฟตาสองชั้นครับ ก็สภาพใช้ศึกฮะ ราคาก็ไม่แรงนะครับ เล่นหากันอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ สภาพเหรียญนี้ ยังพอสวยอยู่ฮะ สภาพน่ารัก ท่านใดเก็บได้เก็บนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะนำเรียนฮะ จุดสังเกตต่างๆนะจุดซื้อจุดขาย มาครับ ตามผมมา เหรียญศึกสภาพใช้นะฮะ ก็สภาพ ค่อนข้างที่จะ มีการใช้งานไป มีการแขวนนะครับ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เลยให้เราสังเกตก่อนนะครับ ตรงห่วงเนี่ยจะเป็นห่วงเล็กและค่อนข้างจะรีเป็นการ เขาเรียก เทคโนโลยีในสมัยนั้นนะฮะจะเจาะ เล็กๆหน่อย ก็ สภาพสึกไปฮะก็นำเรียนกันครับมาเราดู พื้นผิวเหรียญที่ยังคงสภาพให้เหลืออยู่ให้รับชมกัน จากภาพจะเห็นนะครับมี การใช้งานที่ค่อนข้างที่จะสึก ไปบ้างนะฮะก็ ลมดำนี่ หายไปฮะแล้วก็ ผิวเปิดนิดนึง เรา ลองดูรับชมดูฮะก็ยังมีความสวยงามอยู่ครับไม่ได้น่าเกลียดนะถือว่าน่ารักนะเดี๋ยวนี้ ผิวพรรณวันหน้ายังโอเคอยู่ฮะก็ สภาพโดยทั่วไปก็ ประมาณ 80ฮะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนำเรียนไปพร้อมๆกันนะ ก็ดูภาพรวมไปก่อนนะ หนังสือไหลฮะ ผิวก็ เปิดบ้างนะฮะตามสภาพ แต่ก็ยังน่ารักอยู่นะสภาพนี้ถือว่าสภาพน่ารักอยู่ ดูใบหน้าของ บล็อกเนี้ยถือว่าเป็นบล็อกนิยมฮะเพราะเนื่องจากเป็นตาสองชั้นนะที่ตาหลวงพ่อแดงนะครับจะเป็นสองชั้นอยู่ ถือว่านิยมนะเพียงแต่ไม่มีเสาอากาศนะ เดี๋ยวผมนำเรียนไป ดูสภาพรวมๆไปนะฮะหนังสือคำว่าหลวงพ่อแดงก็ไหล เหมือนกับเหรียญ บล็อกก้อนเมฆที่ผมได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้นะหนังสือก็จะเป็นหนังสือไหลเหมือนกันนะลักษณะ พวกนี้ช่างฝีมือชาวบ้านจะทำไม่ได้ฮะยังทำไม่ได้ ทำได้ก็ไม่ได้เท่านี้แหละครับความสวยความงามดูผิวพรรณนะ ผิวเหรียญเนี่ยจะมีความละเอียด ให้เราเห็น ค่อนข้างมากฮะ มาครับดูจุดซื้อจุดขายกันฮะ จุดซื้อ ที่สำคัญเลยเป็นลำดับต้นๆของการดูเหรียญนะครับก็คือขอบตัด เอานำเหรียญไปฮะเป็นขอบตัดที่ ฟันใหญ่ฮะ ฟันจะค่อนข้างจะใหญ่ตัดออกมาแล้วก็จะหยาบให้เราเห็นชัดนะว่า ขอบตัดเนี่ยจะหยาบ เห็นนะครับ ไปช้าๆนิดนะ แต่เหรียญเนี่ย เข้าใจว่าพอใช้ ก็เลยมีความสึกนะ ทำให้เห็น ขอบตัด หายไปเยอะเลือนๆไป แต่ก็ยังมีบางช่วงบางตอนนะครับให้เห็นชัดเจน ว่าเป็นขอบตัดฟันใหญ่ฮะเนี่ยจะเห็นฟันนะฮะฟันจะใหญ่ นะอย่างช่วงนี้นะเห็นชัดเลยฮะเนี่ย เป็นคล้ายขอบสตางค์เลยฮะ ทำให้เรามั่นใจได้เลยครับถ้าเห็นขอบเหรียญอย่างนี้นะฟันตัดอย่างนี้นะ เป็นจุดขายจุดหนึ่งได้เลยครับ ถึงแม้จะใช้สึกแต่เราก็ยังเห็นฟัน ที่ตัดเป็นร่องให้เราเห็นนะ แต่บางช่วงนี้จะลึกให้ยังเห็นอยู่นะเพราะ ฟันในยุคเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะฮะฟันตัดก็ จะตัดลึกนะ บางช่วงบางตอนยังเห็นอยู่ฮะ แต่ช่วงนี้เห็นชัด นี่ฮะยังลึกเห็นอยู่ เป็นเสน่ห์ของเหรียญแล้วครับรุ่น ปี 2512 นะเหรียญโบสถ์ลั่น หูเจาะก็เล็กๆเรียวๆฮะจะเจาะไม่ตรง มาดูด้านหลังกันครับที่เรียก หัวไม้ก๊อฟนะครับ นี่ฮะก็เป็น จุดที่ นำเรียนเลยฮะตรงเนี้ยถ้าท่านส่องไปแล้วเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย บล็อกนี้เลยครับบล็อกไม้ก๊อฟนะฮะตาสองชั้น ถือว่าเป็นบล็อกนิยมลำดับต้นๆนะของเหรียญโบสถ์ลั่นนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี 12ฮะ ท่านใดที่ชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากผมจะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากนะครับ รุ่นนี้หัวไม้ก๊อฟครับตาสองชั้น ราคาเช่าหายังไม่แพงครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ